เด็กชายชื่อฟ้าอายุเพียง10 ปี ร่างกายเล็กบางแต่ดวงตาเปล่งประกายราวกับเปลวไฟกลางพายุ ในหมู่บ้านบนภูเขาสูงลมแรงพัดเอาใบไม้ปลิวว่อน กลิ่นฝุ่นและกลิ่นดินชื้นหลังฝนตกครั้งก่อนยังคงลอยอยู่ในอากาศ สนามประลองตั้งอยู่กลางลานหินกว้าง ผู้คนรายล้อมเสียงกระซิบผสมกับเสียงกลองที่ดังเป็นจังหวะหนัก ท้องฟ้าคลึ้มมีก้อนเมฆสีดำเคลื่อนตัวช้าๆราวกับรอคอยบางสิ่ง คู่ต่อสู้ของฟ้าเป็นชายร่างยักษ์ย้าย ผิวคล้ำเหมือนหินภูเขาไฟดวงตาแข็งกร้าวเหมือนเหล็กกล้า เขากำหมัดแน่นเสียงกระดูกขยับดังกรอบแกรบ ฟ้าก้าวไปข้างหน้าฝ่าเท้าสัมผัสหินเย็นชื้น ลมแรงกระแทกหน้ากลิ่นคาวเหล็กของอาวุธรอบสนามลอยเข้าจมูก หัวใจเต้นแรงเหมือนกลองศึก ทันใดนั้นเสียงฟ้าร้องแผดก้องจากท้องฟ้า ร่างมังกรเงินปรากฏเหนือหมู่เมฆเหล็กส่องประกายเหมือนโลหะต้องแสงอาทิตย์ ลมหายใจของมันร้อนระอุกลิ่นกำมะถันแผ่ซ่านไปทั่วลาน ฝูงชนถอยหลังด้วยความตกใจ ร่างยักษ์ย้ายก้าวถอยเล็กน้อยเหงื่อซึมออกเต็มหน้าผาก สายฟ้าแรกตกกระทบหินกลางสนามเศษหินแตกกระเด็นใส่ผิวของทุกคน ฟ้าชูมือขึ้นสูงดวงตาเต็มไปด้วยแสงประหลาด แรงสั่นสะเทือนแผ่ไปทั่วพื้นดิน เสียงร้องของมังกรดังสะท้อนในอกเหมือนฟ้าคำรามจากโลกเบื้องล่าง ทันใดนั้นฝนเม็ดแรกตกลงบนพื้นหินร้อนเผา ไอร้อนลอยขึ้นปกคลุมลานเหมือนม่านควัน เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นอีกครั้งแสงสว่างจ้าบดบังทุกสายตา ท่ามกลางสายฝนมังกรโฉบลงใกล้พื้น สายตาของมันจับจ้องคู่ต่อสู้อย่างดุดัน ร่างยักษ์ย้ายเริ่มสั่นมือที่เคยกำแน่นเริ่มคลาย แต่บางสิ่งกำลังเคลื่อนตัวอยู่ในเงามืดของลานหิน เสียงเหมือนเล็บขูดกับโลหะดังขึ้นช้าๆ ลมเย็นเฉียบพัดผ่านต้นคอของฟ้าทำให้เขาชะงัก เสียงเล็บขูดกับโลหะดังใกล้ขึ้น ทุกคนในสนามหยุดนิ่งหายใจติดขัดเหมือนถูกบีบคอ เงามืดใต้ลานหินเริ่มขยับคล้ายสิ่งมีชีวิตตื่นจากการหลับไหลยาวนาน ฝนโปรยลงหนักขึ้นกลิ่นดินเปียกผสมกลิ่นกำมะถันจากมังกร ฟ้าขนลุกร่างกายเย็นวาบเหมือนถูกจุ่มในน้ำแข็ง เสียงหัวใจเต้นทีจนกลบเสียงกลองที่เคยดังสนั่น เงานั้นค่อยๆเผยรูปร่างเป็นสัตว์ประหลาดผิวสีดำมันเงา ตาแดงฉานเหมือนถ่านไฟที่ถูกพัดให้ลุกโชน กรงเล็บยาวคมกริบขูดพื้นหินเกิดเสียงกรีดแทงหู มังกรเงินคำรามก้องลำตัวส่องประกายเงินวูบไหวกลางฝน ไอน้ำร้อนจากลมหายใจของมันปะทะกับลมหนาวจนเกิดหมอกหนาทึบ ฟ้ากัดฟันแน่นมือสั่นเล็กน้อยแต่ยังชูขึ้นเรียกพลังจากฟากฟ้า ทันใดนั้นสัตว์ประหลาดกระโจนด้วยความเร็วเหนือสายตา กรงเล็บมันเฉียดผ่านมังกรเงินจนประกายไฟแตกวาบกลางอากาศ เสียงโลหะปะทะกันดังลั่นเหมือนค้อนตีเหล็กในโรงหลอม ฝูงชนหวีดร้องบางคนล้มลงบนโคลนเปียกชื้น กลิ่นคาวเลือดจางๆลอยออกมาจากที่ซ่อนกลางสนาม สายฝนไม่อาจลบกลิ่นนั้นออกไปได้ มังกรเงินแผ่ปีกกว้างบังร่างฟ้าไว้ แสงสายฟ้าส่องสะท้อนบนเกล็ดมังกรราวกับกระจกสีเงินนับพัน ร่างยักษ์ย้ายคู่ต่อสู้ยืนนิ่งเหมือนหินแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดผวา ฟ้ารู้สึกถึงพลังบางอย่างใต้ฝ่าเท้า พื้นดินสั่นราวกับมีหัวใจเต้นอยู่ข้างใต้ ลมหายใจของเขาหนักขึ้นแต่สายตายังไม่ละจากเงามืดที่คืบคลานเข้ามาใกล้เรื่อยๆ พื้นดินสั่นแรงขึ้นราวกับมีกลองยักย้ายซ่อนอยู่ใต้โลก เงามืดแตกกระจายออกเป็นรอยแยกสีดำ แสงสีแดงจากเบื้องล่างพุ่งขึ้นเหมือนลาวาเดือด ฟ้ายืนตัวแข็งลมหายใจติดขัด ฝนเย็นจัดแต่เหงื่ออุ่นไหลลงขมับผสมกันจนแสบตา เสียงแตกหักของหินดังรอบตัวเหมือนภูเขากำลังจะพังทลาย จากรอยแยกนั้นร่างยักษ์ย้ายอีกตนค่อยๆโผล่ขึ้นมา สูงเท่าหอคอยตะเกียงตาเป็นหลุมลึกสีแดงฉาน เสียงคำรามของมันดังสะท้อนเหมือนฟ้าถล่ม มังกรเงินหันไปเผชิญหน้าเกราะมืดนั้น ปีกกว้างฟาดฝนจนกระเด็นเป็นละอองหนาวเย็น ไฟสีทองจากคอของมันเริ่มสว่างจ้าเตรียมพ่นเปลวเพลิง แต่ก่อนที่ไฟจะพุ่งออกมา เสียงกระซิบประหลาดดังขึ้นในหัวของฟ้า เป็นเสียงแหบแห้งเหมือนมาจากก้นบึ้งโลก พลังที่เจ้าปลุกไม่ได้มีเพียงสายฟ้า หัวใจฟ้ากระตุกแรง ลมหายใจทุกคนรอบสนามหยุดพร้อมกัน สัตว์ประหลาดเกราะมืดเริ่มย่างเท้าแต่ละก้าวจนพื้นดินจมลง กลิ่นกำมะถันแรงขึ้นจนหายใจแทบไม่ออก สายฟ้าบนฟ้าฟาดซ้ำๆราวกับฟากฟ้าเองก็เดือดดาล เงามืดนั้นเงื้อมือขึ้นสูงเตรียมจะฟาดลงกลางสนาม ฝ่าเท้าของสัตว์ประหลาดเกราะมืดกระแทกลงกับพื้นอีกครั้ง แรงสั่นสะเทือนทำให้ลานหินแตกออกเป็นรอยยาวเหมือนแม่น้ำแห้ง ฝูงชนวิ่งหนีเสียงกรีดร้องปะปนกับเสียงฟ้าผ่าก้องสะท้อนจากภูเขารอบด้าน มังกรเงินพุ่งขึ้นสู่ฟ้าแสงทองจากเกล็ดมันส่องสว่างทะลุก้อนเมฆมืด ฝนตกหนักจนพื้นกลายเป็นแอ่งโคลนหนา ฟ้ายืนอยู่ท่ามกลางสายฝนมือกำแน่นจนเล็บจิกฝ่ามือ เสียงกระซิบในหัวดังชัดขึ้น เลือกเอาพลังของเจ้าหรือชีวิตของผู้คน น้ำเสียงเย็นเหมือนน้ำแข็งแต่เต็มไปด้วยแรงกดดันที่บีบหัวใจให้เต้นถี่ ดวงตาฟ้าจ้องสัตว์ประหลาดตรงหน้า แสงสีทองเริ่มแผ่ออกจากร่างเล็กเหมือนเปลวไฟค่อยๆจุดติด กลิ่นโคลนกลิ่นควันและกลิ่นกำมะถันผสมกันจนแสบจมูก สัตว์ประหลาดยกแขนยักย้ายขึ้นสูง กรงเล็บดำเหมือนเหล็กกล้าจะฟาดลงบดทุกสิ่งตรงหน้า เสียงกรีดร้องของผู้คนดังระงมจนฝนไม่อาจกลบได้ ฟ้ากัดฟันแน่นความกลัวกับความโกรธปะทะกันในอก ร่างเล็กค่อยๆสว่างขึ้นเหมือนทองคำถูกหลอมด้วยไฟร้อน มังกรเงินคำรามก้องจนภูเขาสั่นสะเทือน สายฟ้าสีทองเส้นใหญ่พุ่งลงมากลางลานหิน ความร้อนมหาศาลแผ่ซ่านไปทั่วจนฝนที่ตกอยู่กลายเป็นไอน้ำลอยหนาทึบ สัตว์ประหลาดเกราะมืดหยุดนิ่งชั่วขณะเหมือนถูกตรึงด้วยพลังบางอย่าง แต่เสียงกระซิบยังไม่หายไป กลับดังขึ้นในหัวฟ้าจะต้องยอมเสียบางสิ่งเพื่อปลุกพลังสุดท้าย ฝนยังคงกระหน่ำลมแรงพัดจนต้นไม้รอบลานหินโค้งเหมือนจะหัก เสียงกระซิบในหัวฟ้าดังขึ้นชัดเจนจนเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหู เสียสละเลือดของเจ้าเองพลังจะสมบูรณ์ หัวใจฟ้าเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ร่างเล็กสั่นสะท้านทั้งจากความกลัวและแรงกดดันที่ถาโถม สายฟ้าบนฟ้ารวมตัวกันเหนือศีรษะกลายเป็นก้อนพลังสีทองขนาดมหึมา มังกรเงินหันสายตาไปมองฟ้าเหมือนรอคำสั่งสุดท้าย ดวงตาสัตว์ประหลาดเกราะมืดวาวโรดกรงเล็บยักย้ายยกสูงขึ้นอีกครั้ง พื้นดินร้าวลึกลงเหมือนจะกลืนลานหินทั้งผืน ฟ้ากำมือแน่นจนเล็บกรีดผิวแตกเลือดสีแดงเข้มไหลลงสู่พื้นผสมกับฝน ทันใดนั้นแสงสีทองจากเลือดสว่างวาบราวกับไฟจากสวรรค์ เสียงคำรามของมังกรเงินดังสะท้อนทั่วภูเขาเหมือนระฆังศึกครั้งสุดท้าย ร่างของฟ้าเปลี่ยนไปทันตา ผิวกลายเป็นสีทองอร่ามสายฟ้าล้อมรอบเหมือนชุดเกราะมีชีวิต พลังไหลทะลักออกมาจนพื้นสั่นแรงกว่าครั้งใด สัตว์ประหลาดเกราะมืดชะงักดวงตาแดงฉานเริ่มสั่นระริก ฝูงชนที่หนีไปหยุดหันกลับมามองแสงทองกลางสายฝนด้วยความตกตะลึง แม้แต่เมฆดำเหนือฟ้าก็ค่อยๆถอยห่างเหมือนหวาดกลัวพลังนี้ เสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้นเบาๆนี่คือราคาของพลังสูงสุดจงใช้มันให้จบทุกสิ่ง ฟ้าก้าวออกไปข้างหน้า มังกรเงินโฉบลงต่ำปีกสั่นสะเทือนอากาศจนเสียงดังสนั่น สายฟ้าสีทองเส้นใหญ่พุ่งตามร่างเล็กตรงเข้าสู่สัตว์ประหลาดเกราะมืดอย่างไม่ลังเล สัตว์ประหลาดเกราะมืดคำรามก้องร่างสูงใหญ่สะบัดกรงเล็บดำตัดผ่านอากาศจนเกิดเสียงหวีดแหลม แรงปะทะจากมันทำให้ลมรอบสนามบิดเบี้ยวเหมือนพายุหมุนกำลังจะก่อตัว ฝนกระหน่ำแรงขึ้นจนมองแทบไม่เห็นพื้นหินที่แตกยับเยิน ฟ้าพุ่งเข้าไปตรงกลางลานราวกับสายฟ้าตกลงมาจากฟากฟ้าเอง แสงทองรอบร่างของเขาเจิดจ้าจนเงามืดต้องถอยหนี กลิ่นไหม้จากอากาศที่ถูกพลังเผาไหม้กระจายไปทั่ว มังกรเงินตามติดอยู่เหนือศีรษะปีกกว้างสั่นสะเทือนฟ้าจนเสียงดังเหมือนฟ้าผ่าต่อเนื่อง สัตว์ประหลาดเกราะมืดฟาดกรงเล็บลงแต่ถูกสายฟ้าสีทองเส้นใหญ่ปะทะจนเกิดระเบิดแสงสว่างจ้า เสียงระเบิดก้องไปทั่วภูเขาแรงลมผลักฝูงชนล้มระเนระนาด ร่างเกราะมืดชะงักเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นดวงตาแดงฉานสั่นระริกด้วยความโกรธและหวาดกลัวผสมกัน รอยร้าวสีทองเริ่มปรากฏบนเกราะดำหนาทึบเหมือนกระจกกำลังจะแตก ฟ้ารู้สึกถึงพลังที่ยังคงไหลทะลักเข้ามาในร่าง แต่หัวใจก็เต้นทีหนักราวกับใกล้จะระเบิดออกมา สายฟ้ารอบตัวเขาเริ่มก่อตัวเป็นหอกยักษ์ย้ายสีทองเหนือศีรษะ สัตว์ประหลาดคำรามสุดเสียงร่างสั่นสะท้านพยายามดิ้นหลุดจากแรงสายฟ้าที่ตรึงมันไว้ ฝนที่เคยหนาวเย็นเริ่มกลายเป็นไอร้อนอบอวลเหมือนหมอกจากน้ำเดือด ฟ้ากระโดดขึ้นสูงสุดแรง หอกสายฟ้าขนาดมหึมาตามร่างเขาลงมาเหมือนดาวตกจะพุ่งใส่เป้าหมายตรงหน้า เสียงทุกอย่างรอบสนามเงียบสนิทเหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นและลมหายใจสุดท้ายของทุกคน หอกสายฟ้าสีทองกระแทกลงสู่เกราะมืดด้วยเสียงระเบิดสะเทือนภูเขา แสงสว่างจ้าปกคลุมทั่วลานหินจนทุกสายตาต้องหลับแน่น แรงกระแทกกระจายออกไปเหมือนคลื่นสึนามิทำให้ต้นไม้รอบภูเขาหักโค่น เสียงแตกหักของเกราะดังลั่นราวกับกระจกพันปีถูกทุบ รอยร้าวสีทองวิ่งกระจายทั่วร่างสัตว์ประหลาดเกราะมืด มันคำรามเสียงต่ำดวงตาแดงฉานเปลี่ยนเป็นแสงสีหม่นสั่นระริก ฝนยังคงตกแต่หยดน้ำที่ตกต้องพื้นรอบสนามระเหยเป็นไอทันที กลิ่นควันไม่ผสมกลิ่นดินเปียกจนแสบจมูกและลำคอ มังกรเงินบินวนรอบสนามเหมือนประกาศชัยชนะของพลังสายฟ้า ร่างเกราะมืดย่อตัวลงกรงเล็บยักย้ายทุบพื้นอย่างไร้ทิศทาง ร่างยักย้ายค่อยๆแตกออกเป็นเศษหินดำร่วงกระแทกพื้นดังสนั่น แต่ภายในรอยแตกนั้นกลับมีเงาเล็กกว่าซ่อนอยู่ ฟ้าหายใจแรงดวงตาเต็มไปด้วยแสงสีทองที่ยังไม่มอด หัวใจเต้นถี่ร่างกายสั่นเหมือนถูกพลังในสายฟ้ากัดกินจากภายใน เขาก้าวช้าๆไปข้างหน้ามองเงาที่ค่อยๆคลานออกมาจากเศษซากเกราะ เงานั้นสูงเท่ามนุษย์ธรรมดาผิวซีดเหมือนคนตาย ดวงตาสีดำสนิทจ้องมองฟ้าราวกับรอคอยช่วงเวลานี้มานานแสนนาน ฟ้ายืนนิ่งกลางลานหินที่เต็มไปด้วยซากเกราะดำแตกกระจาย ฝนเริ่มซาลงเหลือเพียงละอองหมอกบางๆลอยคลอเคลียรอบขอบภูเขา มังกรเงินบินวนอยู่เหนือศีรษะส่งเสียงต่ำๆราวกับเตือนให้ระวัง เงาร่างมนุษย์ก้าวออกมาจากซากเกราะ ผิวซีดขาวเหมือนกระดาษดวงตาสีดำสนิทไร้แวว แต่เสียงของเขากลับสงบนิ่งอย่างไม่น่าเชื่อ ข้าคือพลังที่เจ้าปลุกขึ้นมา เสียงนั้นดังเหมือนสายลมผ่านโพรงหิน พลังสายฟ้าที่ไร้การควบคุมจะกลืนกินทุกสิ่งรวมทั้งเจ้าเอง ฟ้ากำหมัดแน่นความกลัวค่อยๆจางหายไปแทนที่ด้วยความสงบ เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เริ่มสว่างจากแสงอาทิตย์แรกหลังพายุ ข้าเลือกแล้วพลังนี้ต้องปกป้องผู้คนไม่ใช่ทำลาย ดวงตาสีดำของเงาแวววาวขึ้นชั่วครู่ก่อนมันจะค่อยๆสลายเป็นละอองควันดำลอยหายไปพร้อมสายลมเย็น ร่างของฟ้าก็เริ่มกลับคืนสู่สภาพเดิมเกราะสายฟ้าสีทองค่อยๆจางหายเหมือนเปลวไฟที่มอดลง มังกรเงินผงกศีรษะต่ำราวกับยอมรับการตัดสินใจนั้น ฝนหยุดสนิทเหลือเพียงกลิ่นดินชื้นและไออุ่นจากแสงแดดที่ส่องลงมา ฝูงชนที่เฝ้าดูทุกอย่างเงียบกริบก่อนเสียงโห่ร้องดีใจจะดังขึ้นก้องไปทั้งหุบเขา เด็กชายฟ้าหันไปมองผู้คนด้วยรอยยิ้มบางๆแม้ร่างกายอ่อนแรงแต่แววตากลับเปล่งประกายมั่นคง ในที่สุดเขาไม่เพียงชนะศึกแต่ยังเอาชนะเงามืดในใจตนเอง และพลังสายฟ้าก็กลายเป็นตำนานใหม่ที่ผู้คนจะเล่าขานต่อไปอีกนานแสนนาน